แต่มานโยบายของรัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยค่ะมันสร้างความแตกต่างอย่างไรจากรัฐบาลก่อนๆในมุมมองของทิดโส
ง่ายๆเลยนะฮะคือทำก่อนแล้วค่อยพูด
<laughs> ยังไงอะขยายความ
คือเอาผลงาน
ทำก่อน อ่า
เนี่ยมาโชว์เลย
อ่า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 
นะฮะโดยไม่ต้องไป
อ่า
ชักแม่น้ำทั้งห้ามาฉันจะทำนู่นนั่นนี่แต่ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมที่พูดเนี่ยผมไม่ได้ไปต่อว่าท่านอื่นๆที่แล้วมานะแต่เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็น
อืม อ่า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  ค่ะ
เหมือนการจุดประกายให้ชาวบ้านเริ่มมีความหวังกับการเมืองมากขึ้น
อืม
เราไม่ได้มองเพียงแต่ว่าเราไปใช้สิทธิ์เนี่ยเราไปแค่3วินาทีเราหย่อนบัตรแล้วเราก็หมดหน้าที่แล้วไม่ใช่นะ
อืม อืม อืม
ต่อไปนี้ผมเชื่อว่า กระแสเอ่ยกระสุนเอ่ยเนี่ยอาจจะไม่ได้มากเท่ากับความหวัง
อืม อื
ที่
ม
ชาวบ้านกล้าหวัง ว่าคุณภาพของคนที่เป็นสสก็ดีคนที่จะเป็นรัฐมนตรีของพรรคนั้นๆ
อืม
เขาวางตัวใครไว้บ้างหรือยังสมมุติอย่างนี้นะครับ
อืม
เพราะภาพเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ย คนเราเมื่อมีความหวังนะกระแสหรือกระสุนก็ทำอะไรไม่ได้
อื
เพราะว่าฉันเลือกด้วยความหวังจริงๆฉันเลือกเพราะความเชื่อมั่น
ม อืมอืม
นะครับ
2 เดือนยังไม่ถึงด้วยซ้ำ
ฮะ
ทำไมถึงให้ความหวังเกษตรกรได้ขนาดนี้
เราได้เห็นคนทำงานจริงอะครับ คือคนทำส่วนมากจะมักไม่ค่อยพูด
อืม
นะฮะคนทำไม่ค่อยพูดหรอก
อืม
แล้วถ้าพูดปุ๊บเนี่ยคือผลงานออกมาเลย
อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
มประมาณว่าสั่งวันนี้เสร็จเมื่อวานอะ
ก็ใช่ประมาณนั้นแหละนี่ผมถึงพยายามเปรียบเทียบนะ
<laughs> อ่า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 
ผมชื่นชมเลยว่า
อืมอืมอืม
ในงานแบบนี้ ผมเห็นเลยว่าเรามีความหวังกันจริงๆนะฮะเราไม่ใช่ว่ามาอวยกันมาเยินยอกันแบบ
อืม อืม อืมอืม
ไร้ที่มาที่ไปเราเป็นออร์แกนิกจริงๆนะฮะผมไม่ได้อยู่พรรคใดทั้งสิ้นนะฮะ
อืม ค่ะ มีนโยบายไหนที่มันออกมาเนี่ยภายในช่วง2 เดือนแล้วมันจับต้องได้แล้วมันให้ความหวังซึ่งดูเหมือนที่โสจะให้ความสำคัญกับความหวังคือแค่เห็นภาพว่าเฮ้ยเขาจะทำแบบนี้แบบนี้ให้เราถึงแม้ว่ามันจะมีเวลาน้อยแต่มันสร้างความเชื่อมั่นและความหวังมันนำมาสู่ความเชื่อมั่นอะเนาะอะไรบ้างที่มันเป็นรูปธรรมที่ทำให้เราเชื่อมั่นหรือว่ามีความหวังว่าเฮ้ยคุณภาพชีวิตราคาพืชผลการเกษตรของเหล่าบรรดาพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาเนี่ยมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็นี่ครับเราดูแค่ราคาข้าววันนี้เป็นต้น
อืม
นะฮะเราได้เห็นแล้วว่าโอ้โหกระโดดขึ้นมาแบบนี้ คือเมื่อ demand เพิ่มขึ้นนะ
อืม
supply เราเพียงพออยู่แล้ว
อืม
จากเป้าที่ว่าจะส่งออกข้าวเนี่ย ปีนี้ประมาณ 7.5 ล้าน
อืม
นะครับตอนนี้ไป8กว่าแล้ว
8 ล้าน 5อ่ะ8 ล้านกว่าแสนตันอ่ะอืม
ครับ ซึ่งโอกาสที่จะไปถึง9ล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็ก
อืม
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้ว